ไอ้ตุ้ยเราก็บ่ได้อะไรยาวเด้อเราก็ไปใส่กัน
อืมแล้วแล้วเนาะก็เขาก็เป็นช่าง
เอา
เขาเป็นผู้กำกับ
นี่ครับ คุณยายทวดก็
อ่ะ
ลูกสาวใหญ่เลาครับก็มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แต่เช้าครับ
อืม
นี่ครับเพราะว่ายามมื้อเช้าเลาก็มาส่องส่องเบิ่ง
มาเช้ามาคุมื้อนั่นล่ะ
ครับเพิ่นเลามาคุมื้อ
มา
ลูกสาวใหญ่เลานะครับ
ส่องเบิ่งยายตัวจ้า
ครับ <chuckles>
ว่าเราลุกหรือยังว่าซั่นดอกมา
มาจ้ะ
เออ
ขอแนวกินพร้อมเด้ค่ะ
บ่ได้หยังล่ะ
ได้ปลาหมึกจ้า
โอ้ได้ปลาหมึก
ยายตัวเราเอาปลาหมึกให้ค่ะ
<chuckles> เออ
ยายตัว
เลาก็มาคุมื้อมาส่อง
เราซื้อมาไว้หลายแม่ยายไปทอดจ้า
นะครับ ครับ <coughs>
อันนี้ก็ในถั่วค่ะ
อืมถั่วถั่วดินเนาะ
ถั่วดินถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสงบ่ อืม
ลิสง
คือ ค่ะถุงละยี่สิบโอ้ถุงละถุงละยี่สิบห้าบาท
จักจักโลหนิประมาณ
โลเดียว
โลนึงค่ะโลละยี่สิบห้าบาทค่
อ้าว โลหนึ่ง หลายอยู่เดะเนาะ
หลายอยู่เด้
ะ
เออหลายอยู่
ไอ้ถั่วดินอันนี้มัน
งามบ่ค่ะนี่ถั่วงามงามค่ะ
แบบว่า
อืม
อันนี้นะ
<chuckles>
มันก็ใหญ่
ครับ
อันมันมันแบบว่าฝนก็บ่แห้งเนาะ
หนักไงลูกใหญ่ดีค่ะ
ครับ
มันอันมันบ่แห้ง
ลูกใหญ่ลูกโตลูกสวยมากค่
มันก็มันก็หนักแล้ว
ครับ
ะ
ในถั่วดิน
อืม
มันออกหนอแล้วอันเขาเอาว่าท่านผัวมันป่วย
บ่
อืม
โอ้มันแก่มันแก่เต็มที่แล้วเนาะ
เออเอาจนออกหนออันอันนั้นนะเอื้อยไอ้หญิงมามาผู้มาเต้น
ของ น้องหญิงหางเครื่องคนสวยล่ะค่ะ
อ๋อที่เอามานั่นบ่
จ้ะ
อืม
อ๋อ
อันของเอื้อยเพิ่นเพิ่นเอามาขายเอื้อยเพิ่น
หญิงหางเครื่องคนสวย
เออ
อืม
แดนเซอร์เนาะครับเนาะแดนเซอร์คนใหม่
ขายดีดีแม่ยายจ้า เอฟ ซี ก็โทรมา
อืม
เออ
เอาส่งมาให้แน่
อืม
<laughs>
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะอันหางเครื่องอัน
ยส่งไปจังไดไกลกะด้อ
เออ
แต่รุ่นเดอะรุ่นเก่ารุ่นแรกเลยล่ะนี่
ครับ
ไปสิบเจ็ดปีกลับขึ้นมาก็ว่าเฒ่าเลยล่ะพ่อใหญ่
อืม
มันก็ยังสวยคือเก่าอยู่
จำสวยกว่าเก่า
ช่วงระยะหนึ่งบางสามสี่ปีสามสี่ปีห้าปีก็เพิ่นก็มาเต้นอีกรอบหนึ่งเดะคุณยายเพิ่นมาเต้นอยู่นี่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าเต้นบ่โดนดอก
ข้อยบ่เห็นเว้ย
พู้นล่ะเพิ่นเพิ่นลัดอันนี้แต่อยู่อยู่แถวกรุงเทพนะ
อืม
มันไปเต้นกรุงเทพบ่
อยู่กรุงเทพแม่น
อืม
ประมาณจักสี่ห้าปีล่ะเพิ่นมาเต้นอยู่ระยะหนึ่ง
อยู่อันนั้นอยู่พระรามเก้า
เออ
เขาได้ยินแม่มันเว้าลูกข้อยก็ไปคือกันแม่มันน่ะ
ครับ
ว่าไอ้หญิงไอ้ต้อมมายามว่าซั่น
เออ
อืม
อันอยู่อยู่พระรามเก้าทางไปรถไฟนะ
ครับ
อืมอยู่พระราม
น้องหญิงคนสวย
<chuckles>
โอ้ยซื้อไว้แต่คน
เออ
คนแม่นเดี๋ยวนี้ก็กินไปจั่งซั้นล่ะพ่อใหญ่
ครับ
อัน มันมาเต้นอยู่เทิงหาเวทีนำเขาบ่
ครับแม่น
อืม
มาเต้นอยู่ระยะหนึ่ง ประมาณจัก สิบกว่างานนี่นะ มันก็เห็นเงียบไป
บ้าน อ้าวมันบ่ได้มาบ้านจักเที่ยเด้พ่อใหญ่
บ่ บ่ได้มา มันลักเต้นอยู่พู้นนะ
โอ้โอ้
อ๋อหญิงคนสวย
เออ
ไอ้น้องมันก็โอ้งวดรถเราเราบ่ได้ดาวน์นี่สองสองหมื่นสาม
บ่
อืมรถเก๋งมันขี่มาบ้านนะ
โอ้
คันของผัวมันบ่มีงวด
อืม
คันของมันมีงวด
เดือนละสองหมื่นสาม
อืมบ่ไหวเด้อ
โอ้
เนาะ
ก็
โอ้แพงโพด
ก็หนักอยู่ อืม รถเก๋งมันหนัก งวด
บ่เอาแม่มันตัว
เออ
บังคับเจ้าของเนาะพ่อใหญ่
ครับ
อืม
หาเงินเก่งคือหัวหน้าบิ๊กนี่ก็พอเอาอยู่สองหมื่นสาม
<laughs> เออ
มันน่าวิกบ่อยู่
มันบ่ไหวดอกคันบ่คือหัวหน้าบิ๊กเนาะ
แม่นอยู่
เออหัวหน้าบิ๊ก
<chuckles>
โอ้ยหาเก่งๆคือหัวหน้าบิ๊ก
มันบ่อยู่ซื่อๆเด้พ่อใหญ่เห็นบ่ หัดเต้นหางแข้งหัดเต้นมันโยกออกออก
เออ
หัวหน้าบิ๊กเราก็อยู่ซื่อๆเราก็บ่ย้านแล้ว
เลาบ่ย้านแหล้วล่ะ
อืม
ไอ้ทวดก็สิเฮ็ดแทนให้เจ้าอยู่เฮ็ดโลดว่าซั่น
เออ
คนจั่งใดจั่งดูคักดูแหน่อยากได้คักติ
เอ้าแก้วเนาะมันก็โดนตัวแก้ว
อืม
ไปซักผ้าบ่จ้าซักบ้านหนูบ่
อืม
อีหนูเอาของไปซักให้ย่านำบ่
โอ้ห้องน้ำ
เออเสื้อนี่นี่มาเอาเสื้อสองตัวอยู่นี่
อืม
นี่อยู่นี่อยู่กระซ่านี่กระซ่านี่สองตัวตัวแหล่ๆกับตัวนี้อันนี้แต่สิเก็บถิ่มนั่นเสื้ออีหนูเอาเสื้อมาให้ย่าละบ่กางเกงมาให้ย่าละบ่
มันเก่งยัง
เกงสีนุ่งอาบน้ำนี่นะ
มันได้บอกมันเอามาแล้ว
เอาบอกว่าย่ามันนุ่งบอกเองไปไปโลดบัดกลับมาจังอันนี้หนูไปซักซักใส่นี่
ซักปั้นแห้งพร้อมบ่ลูกอืมอืมฝุ่นมันเลยมันเลยล้าง
เออมีเขตครับไปซักผ้าให้คุณยายทวดนำครับ
ซักหม้องได้ปั้นแห้งนี่ล่ะ
อาของมันล่ะซัก
<chuckles> ครับ
จ้าเก่งอยู่ดอกน้อง
ซักอิหยังได้
เออ
เคสพี่เคสน้องนาริตะน่ะ
ครับ <chuckles>
<laughs> เก่ง เฮ็ดเบิดซุแนวน่ะค่ะ
เฮ็ด หมดคุแนว นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดแนวกิน
เออ
ไว้ให้คุณยายทวดนะ
อะไรเป็นหูเป็นตาเป็นขาเป็นแข้งให้ยายทวด
ครับ
อันคันมันบ่อยู่เขาก็บ่ได้กิน
<chuckles>
<laughs> เออ
เด้พ่อใหญ่
ครับ
เออก็บ่มีผู้เฮ็ดให้ข้อยกิน
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าแต่น้อยๆเอาให้แม่ซะแม่สิเอาไปเป็นหูเป็นขาเป็นตาเป็นมือเท้าเป็นมือให้แม่ว่าซั่นก็แม่นความเพิ่นได้
เออ
สมความคิดเพิ่นอยู่ดอก
เออ
อืม
อัน
นั่นก็เฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ด
อืม
มันไม่ย่าแน่นี่ไม่ย่าแน่
เออ
ยายเทพแล้วอันนั้น
เออสมเราเลี้ยงอยู่ดอก
โอ้ยยายเทพ
อา
เป็นคนอยู่ดูอยู่
เราอยาก เราย่านเอาไปเราย่านเอาไป
เออ
เออปกติเล็กน้อยส่ำนี้มันบ่ดูแม่นบ่
ท่านแม่เอาไปท่าน
แม่นอยู่
อันนี้ดู
เฮ็ดได้เบิดคุอย่างเนาะ
เออ เออก็เห็นผู้นี้ล่ะ
เออ
มื้อมื้อมื้อวานได้อยู่
สมเลาฝึกเลาฝนมาอยู่ดอก
เออ
อือสมเลาอบรมบ่มนิสัยมาอยู่ อยู่คือคือย่าทวดอยู่เอ่อพี่เขตน้องนาริตะก็ได้
เออ ครับ
อืม
อืมสมทวดฝึกฝนมา
หนึ่งมื้อเช้านี่หกโมงสามสิบกว่านาทีพุ่นนี่พ่อใหญ่นึ่งข้าวโอ้หกหกโมงยี่สิบกว่าเออ
บ่ โอ้
ไม่ฮะมันแจ้งแล้วสมบ่นี่ว่าซั่นก็เอา
<laughs> ผมก็แนมเบิ่งอยู่คุณยายบ่ทันลุกบ่ผมว่า
ไปเบิ่งโทรศัพท์ อืม
ก็ไค
ปกติ
แหน่
อยู่เปิดประตูอั่นอันนี้ไว้อยู่
ถ้าแม่น เออ ปกติถ้าแม่นอยู่บ้านหลังในเนาะประมาณตีห้าน้องเคสก็สิบ่ได้ปลุกดอกจ้าลุกมาเอาเองโลดเพราะว่าได้ไปวัดเนาะอยู่พู้น
ครับ ครับ ครับ
ไปวัด
เออเฮ็ดแนวกินแนวอยากให้ปู่ใส่กะตาเรียบร้อยตั้งรอง
ลุกแต่เช้า
อืม
ซองไว้ปู่ไปจั่งหันบางวันก็เจ้าของไปเอง
ครับ <chuckles>
<laughs> เก่งอยู่
<chuckles>
อยู่ในบ้านบ่
สม เออ
นอนอยู่นอกมันแจ้ง
ดูคือทวดสมทวดเลี้ยงมาอยู่
เออ
มันแจ้งมันแจ้งมันก็ลุกมันก็จักลุกอยู่
<laughs>
ครับ
ในบ้านทีนี้ก็ได้ปลุกแล้ว
อืม
ลางมื้อก็
เพราะว่าเขานอน เขานอนดึกนะ
อืมอืมเฮ็ด
ประมาณ
เฮ็ดงานโรงเรียน
อืม
เก่งอยู่น้องเคสนี่เก่งอีหลี
ครับ
ถ่ายคลิปเมื่อวานได้สามจบเจีย
บ่
เออมันได้สามคลิปอยู่ก็
อืม
น้อยน้อยลุกนึ่งข้าวแล้ว
แต่อยู่ปสองน่ะ
ยกหวดสิแกนบ่แกนนั่นนะสิ
โอ้
<laughs> ย้านแต่แมงหม้อ
นึ่งข้าวแต่อยู่ ป. สอง
เอามันเลี้ยงหางเคียงอยู่นี่เลี้ยงเขาอีแอนน่ะ
ครับ
มันละหนึ่ง
อืม
เก่ง
ครับ
หนึ่งเขาให้เขาอีแอนกิน
เออ
มันนี่ละอีนี่ละหนึ่งกับอีจอย
ครับ เออ
ก็มีช่วงหนึ่งเนาะย่าทวดป่วยบาดเพิ่นก็ได้มานอนอยู่ทุ่ง
อืมกับอีจอยน่ะ
ครับ
มาพักฟื้นอยู่พี้จ้าใกล้ห้องน้ำแหน่เลยได้มาเฮ็ดอยู่พี้น้องเคส
ครับ
เขาหนึ่งน้ำหางเคียงก
ไปมามาอยู่สอิงบ้านสามบ้านนี่ล่ะ
น
ครับ
<laughs> เลี้ยงช่วยกันดูแลช่วยกันเป็นหลักหลักก็แม่นย่าทวดจ้า
<chuckles> เออ ครับ
<laughs> หลักหลักก็คือย่าทวดโลด
อืมตาแพ้วก็เลี้ยงอยู่
เออ
เออ
อันเงินคำก็ก็เขาก็ซื้อบ่มีเขาก็ซื้อให้ซื้อโน้ตบุ๊กให้เขาก็เบิ่งอยู่ดอก
ครับ เออ
เก่งอยู่
แต่ว่าเขาด่าแต่ข่อยนั่นล่ะเขาว่าข่อยเว้าบ่ม่วน
ครับ บ่
มื้อนั้นข่อยสูนว่าเกียบข่อยให้
บ่
อืมสูนว่าข่อยมันมันบ่ปากนะเว้า
อา
ข่อยบ่ได้
เอออย่าว่าเว้าแต่แนวดีดีดี
อืม
อืม
เก่ง
อันสิแก้ออกนี่ก็
อุ้ยได้ชุดใหม่อีกแล้วหรือว่านานแล้ว
ได้แต่โดนแล้ว ได้แต่โดนแล้วตุ้ย
เออ
เออ
เอามาให้ชาวบ้านก็ได้ผู้ละสองโตเสื้อแต่ว่านายตุ้ยมันได้กางเกงสองตัวก่อน
บ่ อั่นเอฟ ซี ส่งมาให้บ่
เออ
เอฟซี ส่งมาให้ประจำ
อ๋อ ครับ
มันเป็นกางเกงผู้ชายนะก็จะฝากมา
อืม
แต่นายตุ้ยมันก็ซื้อตัวหนึ่ง
ครับ
ก็จะให้สองตัวสีดำกับสีไข่สีหยังล่ะ
ครับ
นายตุ้ยไปกินก็บ่หลายเสื้อผ้าเดียวน้อยเต็มแน่นอิงติงแล้ว
อืมจนสิบ่มีหม้องไว้แล้ว
เออ อันนี้มัน ดึงกันอันเพราะ ที่จริงมันบ่ปากเด้นายตุ้ยพ่อใหญ่
แม่น
มันอยากได้หยังมันหาโลดมันบ่ถามฮอดในเรือน
เออ <chuckles>
บ่ปาก
เออ
อืม
บ่กล้าเว้าเนาะ
บ่กล้าเว้าเลย
บ้านเขาไปลำเบิดมีแต่ข่อยอยู่นี่บ้าน
เออ
มันละย่างอยู่นี่ข่อยละว่าบักลากินข้าวแล้วบ่ครับว่าซั่นมากินนำแม่ใหญ่เด้อข่อยเลยแต่กี้เขาก็สิบ่ถามมันก็สั่งมันบ่ปาก
อืม <laughs>
ข้อยก็รู้โตนเนาะข้อยย้านมันบ่ได้กินข้าวนะ
ครับ
อีน้อยเฮ็ดก็นึ่งข้าวไว้เทิงเรือนเขาไปลำเบิดแล้ว
เออ
ก็เลยเอิ้นมากินข้าวนำบาดมากินนำแม่ใหญ่ติล่ะ
เออ
เขาบ่อยู่มันบ่เฮ็ดเด้
ครับ
ก็เอิ้นมากินนำมันก็เลยจังว่ามันได้ลึงแล้ว
อืม
อืมซุมื้อเอิ้นลางเทื่อมันก็มากินลางเทื่อมันก็ซื้อมาไว้แต่อำเภอพู้น
ครับ
มันก็ไปเวฟกินเอา
อืม
อันหมาตัวนี้อั่น
อีแม่ต้อยคือบ่เห็นมื้อนี้
เออ กัดกันแต่ดึกมื้อเช้านี้ <chuckles> ผม ผมไปปล่อยออกมันร้องแรง
อืมมันอยากออก
อืม
หา หาสมคิดบ่เห็น เลาะหาว่าสิผูกไว้ บัดห่าปล่อยตัวนี้ยังไงแล่นมา <chuckles> มันอยู่ท้องรถว่าจ๊ะ
กัดกันบ่
มันสิกัดกันแล้วผมก็ดึงบักสมคิดเข้า
กับบักหิวติ
กับบักหิวมันบ่ค่อยถูกกัน
บ่ถือกันกับบักหิว
เออ
เอาแต่กี้มันเอากันดีดีเด้พ่อใหญ่
เดี๋ยวนี้คือกัน เดี๋ยวนี้เห็นกันบ่ได้
บ่มัน
แต่กี้ฮักกัน
ฮักกันน่ะนะ
บ่โอ้
มาฮักกันแต่กี้
เอาเจ้าว่าจั่งใดอั่นอัดประตูเข้าแม่นบ่ อัดประตูเข้าจั่งซี้บาดนี้
อ้าว
อัดประตูเข้าบาดนี้ อันมันอยากไขมันไปไขให้กันเด้บักห่าสมคิดล่ะไขควักควักประตู
อืม
สมคิดก็ไปควักประตูให้หิวออก
ออก ให้บักนี้ออกไปกินไก่
เออ
<laughs>
ไก่ตะบุญจนเบิดเนาะ
อืม จน จนเบิดโลกแล้วไก่เรา
เบิดเหลือสามสี่ตัวอยู่หั้น
เออ นะครับ
เก่ง
ไอ้หิว ไอ้สมคิดเนาะครับเนาะ <chuckles> หิวกับไอ้เต้นี่ครับ ถือกันอยู่สอง เพิ่นนี่แต่ สมคิด <chuckles> แนมเห็นกันบ่ได้วันเนาะ นั่นล่ะครับ เห็นกันบ่ได้มื้อเช้าก็ใส่กันแต่ดึกพู้นเนาะ ผมได้แยกออก <chuckles> ได้แยกออกจากกันมันเนาะ ผมก็ปล่อยแล้วแต่เช้าแนวมันร้องเนาะ นี่ครับร้อง พอเวลาตีห้ามาเพิ่นจะร้องนะครับ เนี่ยครับ ผมก็หลังจาก เอา ขยะไปถิ่มเนาะครับเนาะ เอาไปถิ่มแล้วก็เลย ไปแวะเล่นนำคุณยายทวดคราวหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อ หว่างหั้นนี่เนาะครับเนาะ ไปแวะเล่นเพราะว่า ลูกสาวใหญ่แม่ของ ป้ารุ่นนะครับ แม่ของป้ารุ่นลูกสาวใหญ่ของยายทวดเพิ่นก็ มานั่งเล่นอยู่หั้นพอดีเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาคุมื้อนั่นล่ะ มาคุมื้อก็มาส่องเบิ่ง คุณยายทวดครับ แม่ของเราเนาะครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ เป็นแรงใจให้ลุงทิศครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับเนาะครับผม